ไปภารกิจวันนี้คือปลูกต้นยางนา ซึ่งเราก็ปลูกไว้ ได้หลายต้นแล้วตามทิว เขาทิวแนวนี้นะครับ นะ สิ่งที่เราได้ปลูกมา เมื่อวานก็แต่งกิ่งไปหน่อยนึง เมื่อวานก็แต่งกิ่ง ไปใบไม้ก็ร่วงไปเยอะแล้วนะครับ ร่วงไปเยอะ นะ มาดูความอุดมสมบูรณ์ ลุ้นว่าปีนี้มันจะมีเห็ดออกมานะ จะมีเห็ดเพราะใบไม้มันเริ่มร่วงมาเยอะแล้วเนี่ยนี่ ดูใบไม้ แล้วนกก็ตายเยอะด้วย โอ้ย นี่ดูดินกตายเยอะเลย นก สงสารมัน มีนกกระเต็นด้วยนี่มา คือความอุดมสมบูรณ์อ่ะมันเริ่มมาแล้ว ความร่มรื่นเริ่มมาแล้ว มีรังมดแดง มีรังมดแดงนะนี่ รังมดแดงนะ เราได้รังมดแดงด้วย มา รังมดแดงความร่มรื่นแล้วมานี่ <coughs> ที่ บ่อที่คันยางนาเนี่ย อีกอย่างหนึ่ง เลยนะ ก็คือ ทำ รังผึ้งไว้ รังผึ้งปลอมเดี๋ยวผึ้งให้มันผึ้งมันเข้ามา อาศัยอยู่ข้างในเราไม่ต้องไปหาไกลแล้วเรามีเกสรดอกไม้เดี๋ยวผสมอยู่ตรงเนี้ย นะขยายได้เยอะ แล้วอีกอย่างต่อมา ความอุดมสมบูรณ์อีกอย่างนึงนี่ อยากให้ดูอยากให้ดู อยากให้ดูเลย ความอุดมสมบูรณ์อีกอย่างหนึ่ง เห็นไหม เห็นอะไรไหมครับเห็นอะไรไหม นี่ อุ้ย ดอกกระเจียวนี่หน่อมัน นี่ออกหลายดอกแล้ว นี่คือความอุดมสมบูรณ์เนาะ ที่มันขึ้นเองตามธรรมชาตินี่ดอกนี้เริ่มเหี่ยวแล้วเนี่ย นี่เริ่มเหี่ยวแล้ว นะ ก็ใบไม้ก็เริ่มร่วงเยอะอยู่นะ
เหยียบเสย อุดมสมบูรณ์เหยียบเสย
<laughs> มันขึ้นมาตามทางเดินอ่ะนะ จะทำไงได้เนาะอ่ะโอเคครับผม ก็ไป เดี๋ยวเราไปดู ผลิตภัณฑ์อีกอย่างหนึ่ง ผลิตภัณฑ์นี้คือ ต้น ขี้เหล็ก นี่ ขี้ขี้นะ ไม่ใช่ขี้ขี้นะนี่ ขี้เหล็กนี่ ไม่ได้ขี้ขี้ โอ้ขี้เหล็กเลยนะ เริ่มงามนะครับเริ่มงามแล้วนะเริ่มงามแล้ว เริ่มงาม เริ่มอุดมสมบูรณ์แล้ว นะครับ อันนี้ก็ มะพร้าวกะทิ นะมะพร้าวกะทิปลูกไว้โอ้โหปลา บึก นี่เป็นไงครับ เริ่มสวยงามแล้วนะ อีก ผมว่าอีกสักประมาณสัก 3-4 เดือน น่าจะโตประมาณเท่านี้ น่าจะเริ่มเก็บได้แล้ว ดู โอ้โห ก็คือคันนามันก็กว้างประมาณ เท่าไหร่2 เมตรครึ่งเนาะคันนาก็ประมาณกว้างประมาณ2 เมตรครึ่ง ก็ฝั่งนี้ก็จะปลูกขี้เหล็กไป ฝั่งนี้ก็จะปลูกฝรั่งกิมจูแล้วก็ มะพร้าวนะ อันนี้ ก็อีกหนึ่ง product ก็คือมะไฟนี่ปลูกไว้
อ๋อ
เริ่มแตกยอดลุ้นอยู่ว่ามันจะรอดไม่รอดนะนี่แต่คิดว่ารอดแล้วล่ะ นะ ต่อมา มีหลายผลิตภัณฑ์ อันนี้ก็ น้อยโหนงคู่กับน้อยนา น้อยโหนงน้อยนาคู่กันนะ
กินขี้เหล็กก็เก็บได้แล้วนะ
ขี้เหล็กเก็บได้แล้วครับเก็บได้แล้วนี่ดูดิดูยอด โอ้โห สวยงามจริงๆนี่
เก็บได้แล้วแล้วก็ทั้งหมดเนี่ย
ดูดิ
ก็จะได้สักหม้อหนึ่งอยู่
น่าโอ้โห อันนี้ทำเงินได้แล้วนะ ก็ วันละ 100ก็ความกว้างของบ่อของคันนาก็ รถปิกอัพลงได้นะ ถ้าไม่กลัวติดหล่มนี่ปิกอัพลงได้
ไม่ได้
นี่ก็ยางนาปลูกผสมไว้ตั้งแต่ชุดแรกๆเลย ชุดแรกๆก็คือปลูกยางนา ปลูกหลายปีแล้วนะน่าจะเป็นปีแล้วนี่เพิ่งจะปลูกเท่านี้ ก็มาดูกล้วย ปลูกกล้วยไว้ให้กับ อะไรนะ พวกเป็ดพวกไก่ฟาร์มเป็ดแล้วก็มี เป็ดแล้วก็มีหน้าประมาณ 400-500 ตัวนะเป็ดเทศนะครับเป็ดเทศประมาณ500ตัว
แค่นั้นเหรอ
ไก่ดำอีกประมาณ100
แค่นั้นเหรอ 500ตัว
กว่าตัว
แค่นั้นเหรอ500ตัว
ครับ500 ตัว หมู
ที่พูดมาก็หาร2แล้วกัน ส่วนเป็ดนี่หาร5
เป็ดก็พ่อค้าก็มาให้ราคา กิโลละ120หรือ120นะ ไป ก็ กินได้นะ ผักพายอยากกินกับส้มตำก็ลงไปเก็บผักพายเอา นะครับนี่คือความร่มรื่น ของท้องทุ่งนานะ ปลูกต้นไม้ไว้ เพื่อบำบัดนะ นี่แหละ โอเคครับเดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันต่อถ้าสนใจอะไรก็สงสัยอะไรก็ทักมานะครับผมโอเคครับ